ครับสวัสดีครับผมหนุ่ยสุตโสมแสนหมื่นครับวันนี้เราจะมาคุย เรื่องของแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงมากนะครับ ในปัจจุบันนะครับมีปัญหาทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจและโรคระบาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่นะครับเมื่อจบโรคระบาดโควิดไปแล้วเนี่ยนะครับโลกทั้งโลกจะเปลี่ยนไปนะครับและนะครับไม่ว่าการค้าการขายธุรกิจมันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันทำเงินให้เราได้ไว และก็ง่ายนั่นแหละคือสุดยอดของเครื่องมือทำเงินนะครับผมขอใช้คำว่าเครื่องมือทำเงินก็แล้วกันนะครับ Crowd Sharing ครับถือเป็นเครื่องมือทำเงินตัวหนึ่งนะครับและก็ปัจจุบันนี้น่าจะมีตัวเดียวที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้เป็นกอบเป็นกำด้วยการลงทุนไม่มากครับไม่ถึง1,000 บาทประมาณ 700-800 นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นการลงทุนผ่าน cryptocurrency นะครับโอเคเรามาดูกันว่า Crowd Sharing คืออะไรนะครับ ในส่วนของ Crowd Sharing ถ้าท่านเห็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับจะประกอบไปด้วย3ส่วนนะครับส่วนแรกนะฮะ คือสัญลักษณ์ของ Ethereum Ethereum เป็นสกุลเงินทางด้าน cryptocurrency ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอันดับ2ของสกุลเงิน crypto นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว B เห็นไหมครับ B นี่คือสัญลักษณ์ของ bitcoin ครับ bitcoin ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งทางด้าน cryptocurrency นะครับและเป็น crypto ตัวแรกนะครับที่มีคนคิดค้นขึ้นมา cryptocurrency ตัวนี้นะครับก็มาแรงเช่นกันนะครับ และสัญลักษณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือมีมือสี่มือจับกันนะครับมือสี่มือนั่นหมายความว่านะครับ Crowd Sharing ตัวนี้นะครับ สามารถช่วยกันสร้างทีมนะครับช่วยกันสร้างเงินได้นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แนวคิดของ Crowd Sharing นะครับก็คือ นะครับ Crowd Sharing เนี่ยเชื่อนะครับว่าผู้นำในการทำทีมเนี่ยนะครับสามารถนะครับ สร้างองค์กรสายงานครั้งเดียวแต่สามารถรับผลตอบแทนได้เรื่อยๆตลอดไปนะครับ โครงสร้างของเรานะครับโครงสร้างของเราจะมีด้วยกัน2แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือแพลตฟอร์มแรกก็คือ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยนะครับคุณสามารถสร้างรายได้ทุกๆ60 วันเนี่ยสูงถึง 70,000 ethereum หรือประมาณนะครับประมาณ500 กว่าล้านทีเดียวนะครับทุกๆ60 วันนะครับฟังไม่ผิดนะครับและนะครับในส่วนของแพลตฟอร์ม Crowd BTC นะครับคุณสามารถสร้างรายได้นะครับประมาณ 8,000 BTC ทุกๆ60 วันเช่นกันนะครับ และนะครับ คุณสามารถรับรายได้อย่างนี้แหละ ซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆทุกๆ60วันนะครับ โอเค มาดูต่อนะครับ มาดูจุดเด่นของ ตัว Crowd Sharing กันครับ Crowd Sharing เป็นแอปที่นะครับที่รันอยู่บนแพลตฟอร์ม ethereum นะครับที่รู้กันอยู่นะครับ การกระจายอำนาจนะครับ เป็นการกระจายอำนาจที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ ด้วยคุณสมบัติของบล็อกเชนของ ethereum นะครับ จึงไม่มีการนะฮะแทรกแซงใดๆ จากบุคคลภายนอก เพราะว่ามันจะรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกนะครับ และนะครับแผนนะครับ จะถูกควบคุมโดยการที่เขาเรียกว่า Smart Contract เพราะว่าแผนมันจะถูก coding นะครับถูก programming ไปไว้ในตัว Smart Contract ของ ethereum นะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วก็ Verify เสร็จแล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้อีกนะครับ มันก็จะรันอยู่อย่างนี้แหละครับนะครับ และนะครับแพลตฟอร์มนี้ยังสะดวกสบายในการใช้งาน เพราะว่ามันจะวิ่งอยู่บนมือถือทั่วโลกนะใช้ได้ทั่วโลกนะใช้บน PC ก็ได้นะเป็นเดสก์ท็อปก็ได้บนมือถือก็ได้นะครับและกระเป๋าเงินที่ใช้ก็ยังมีความปลอดภัยสูงที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็น Trust Wallet นะ MetaMask ImToken นะครับ และรายได้นะเมื่อเกิดรายได้ขึ้นจากแพลตฟอร์มนี้ รายได้จะเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์คุณทันทีเลย เห็นไหมครับ เราไม่ต้องรอถอนนะครับ ถอนบางทีก็ต้องรอเป็นเดือนเป็นปีนะบางทีก็ถอนไม่ได้นะ แอปบินบริษัทปิดหนีนะครับ แต่นี่ต่างโดยสิ้นเชิงเลย เงินอยู่ในมือเราเงินอยู่ในกระเป๋าเรา เรานึกอยากจะถอนแล้วก็เอาออกมาซื้อเป็นเงินบาทกลับคืนมาบัญชีของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ มาดู ในส่วนของแผนการตลาดดีกว่านะครับ เจ้าตัวแผนการตลาดของ Crowd Sharing เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแผนที่มันง่ายๆนะไม่มีอะไรซับซ้อนจริงๆนะครับ เมื่อเราจะเข้าร่วม กับ Crowd Sharing นะครับ เราใช้เงินเพียง 0.1 ethereum นะครับ หรือประมาณ 700 800 900 อยู่ราวๆนี้แหละครับ ค่าเงินจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วก็สมัครโดยผ่าน MetaMask ซึ่งใช้งานบน Desktop นะครับ และ Trust Wallet บนมือถือ imToken บนมือถือ เห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันวิ่งอยู่บน mobile ละ มันเป็นแอป mobile เป็นออนไลน์หมดละนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะสะดวกสบายมากเลย คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำธุรกิจได้ นะครับ บนโลกใบนี้ตราบใดที่คุณมีนิ้วดีๆสักนิ้วหนึ่งมีเครื่องโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องหนึ่งคุณทำธุรกิจได้เลยนะครับ และนะครับ1 address หรือ 1 กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์คุณเนี่ยจะผูก user ID ได้เพียง 1 user เท่านั้น นะครับ แล้วก็ง่ายๆมากที่นี่ใช้ระบบแผนการตลาดที่เรียกว่า Binaritical Matrix 2 by 6 2 by 6 หมายถึงอะไร Binaritical Matrix ก็คือเป็นคล้ายๆ binary แต่ไม่ใช่ binary นะครับมันใช้ระบบ 2 เหมือนกัน 2 คนนะครับ2ขานะครับแล้วก็ลึกลงไป 6 ชั้น มันเป็น matrix นะครับเป็น matrix มาดูว่าเป็นยังไงนะครับในการสปอนเซอร์ในการแนะนำผู้คนเข้ามานะครับ คุณก็แนะนำคนที่คุณรักอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆ คนทุกคนแหละต้องมีคนที่รักที่คุณรักอ่ะอย่างน้อยก็2คนนะครับบนโลกใบนี้คุณไม่สามารถอยู่คนเดียวได้หรอกคุณต้องมีคนที่คุณรักอยู่แล้วถูกไหมครับแค่2คนเท่านั้นเองนะครับเอามาวางซ้ายขวา เห็นไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถแนะนำได้มากกว่า2คนแต่เมื่อคุณแนะนำคนที่3 4 5 6เป็นต้นไปเนี่ยระบบจะจัดวางแบบอัตโนมัติจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาภายในทีมของคุณ เห็นไหมครับเห็นไหมนะครับ และนะครับ การสร้างเมทริกซ์หรือ binary ที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะลึก6ชั้นวางเต็มหน้ากระดาน แต่คุณไม่ ได้ทำคนเดียวไงคุณสามารถช่วยกันได้ทั้งทีม จำได้ไหมครับที่มีรูปสี่มือจับประสานกันนะครับนั่นแสดงว่าทีมคุณสามารถช่วยกันสร้างทีมได้เลยนะครับมันง่ายเอามาดูโครงสร้างกันครับระบบนี้ที่บอกแล้วครับระบบนี้เรียกว่าระบบ1แฝก2หรือ Binaritical Matrix นะครับนั่นคือแนะนำ2คนติดตัวนะครับคนที่3คนที่4เนี่ยระบบจะนะโยนลงไปข้างล่างจากบนลงจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง เป็นโดยอัตโนมัติเลยนะครับมาดูกันนะครับคุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้รายได้จากไหนที่นี่มีรายได้อยู่2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกเนี่ย คือรายได้จากการแนะนำตรงนะครับทุกคนที่คุณแนะนำเนี่ยคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 0.1 อีเทอร์นะครับ 0.1 อีเทอร์นะครับสังเกตอะไรไหมคุณเข้ามาคุณสมัครด้วยเงิน 0.1 อีเทอร์ นะครับแต่พอคุณแนะนำคุณก็ได้กลับมา 0.1 อีเทอร์นั่นหมายความว่าระบบจะจ่ายเงินออกไป 100% เลยในการสมัครเข้ามาครั้งแรกจ่ายให้กับผู้แนะนำตรงนะครับเพราะฉะนั้นใครทำมากได้มากครับในส่วนของการแนะนำนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นรายได้ที่เกิดจากการอัปเกรดเลเวลนะที่นี่มีทั้งหมด12เลเวลเดี๋ยวมาว่ากันที่แต่ละเลเวลมาดูกันนะครับการอัปเกรดนะครับ เมื่อคุณเข้ามาครั้งแรกเนี่ยคุณเป็นเลเวล1ถูกไหมครับนะครับถ้าคุณต้องการมีรายได้ที่มากขึ้น คุณจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดตัวเองนะครับให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีทั้งหมด12เลเวลนะครับ เลเวลที่1ก็นะครับ คุณเข้ามาคุณเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับต่อไปคุณต้องอัปเกรดเป็นเลเวลที่2นะครับ คุณใช้เงินเพียง 0.1 อีเทอร์เข้ามานะครับแล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ลงทุนเพิ่ม นะครับที่นี่เพียงแค่คุณแนะนำคน2คนเข้ามาคุณก็จะมีรายได้ 0.2 อีเทอร์ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 0.2 คุณเอามาอัปเกรดเป็นเลเวล2นะครับเพื่อที่จะรับรายได้ที่มากขึ้น นี่แหละการอัปเกรดคือการ รอรับรายได้ที่จะเกิดขึ้น นะครับ มาดูนะครับ เมื่อคุณสร้างทีมนะฮะชั้นที่1คุณจะมี2คนคุณได้ไปแล้ว 0.1 อีเทอร์ถูกไหมครับ ชั้นที่2มันก็จะเป็น4คนละ เพราะว่าที่นี่คือระบบ1แตก2ถูกไหมครับเป็นทวีคูณของ2นั่นแหละคิดง่ายๆเลยนะครับเมื่อชั้นที่2ของคุณอัปเกรดเป็นเลเวลที่2เหมือนคุณ คุณก็จะมีรายได้เกิดขึ้นรายได้จากการอัปเกรดจะแบ่งออกเป็นด้วยจะแบ่งออก3ส่วนหลักๆก็คือส่วนที่1 3% 3% นี้ให้กับทีมพัฒนาระบบทีมโปรแกรมเมอร์นั่นแหละนะครับ และ 15% ให้กับผู้แนะนำ ถ้าคุณเป็นคนแนะนำคุณก็ได้ไป 15% ทุกๆการอัปเกรด นะครับ และ 82% นะครับให้กับนะเลเวล นั่นคือคุณอยู่เลเวลที่2นะและชั้นที่2คุณอัปเกรดเป็นเลเวลที่2คุณก็จะมีรายได้ 82% นะครับมาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ 82% ของ 0.2 อีเทอร์ก็เท่ากับ 0.164 นะครับคูณด้วย4ก็คือ4คนนะครับคุณก็จะมีรายได้ในเลเวลที่2นี้เท่ากับ 0.656 อีเทอร์เห็นไหมครับคุณเริ่มมีรายได้ขึ้นมาแล้ว <coughs> เริ่มเป็นหลักพันแล้ว นะครับอ่ะมาดู เมื่อคุณอยู่เลเวล2คุณต้องการมีรายได้มากขึ้นแน่นอนคุณจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดตัวเองไปอยู่เลเวลที่3นะครับเมื่อคุณอัปเกรดเลเวลที่3เนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนเพิ่มเพราะว่าคุณได้มาแล้ว 0.656 ถูกไหมครับคุณใช้เพียง 0.5 อีเทอร์ มาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวลที่3ก็เท่านั้นเองเพื่อที่จะรอรับรายได้จากชั้นที่3ของคุณเห็นไหมเห็นไหมนะครับมาดูคุณจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับแน่นอนชั้นที่3ของคุณจะมีจำนวนคนอยู่ที่8คนถูกไหมครับชั้นที่2มี4 2คูณ4เป็น8ชั้นที่3คุณจะมี8คน เมื่อคนในชั้นที่8ของคุณอัปเกรดนะครับแน่นอนมันก็จะถูกแบ่งเป็น3กองคือ 3% ให้กับทีมโปรแกรมเมอร์ 15% ให้กับผู้แนะนำใครเป็นผู้แนะนำก็ได้ไปนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือ 82% จะขึ้นไปหาคุณทันทีจะก็เข้ากระเป๋าคุณทันทีนะครับต่อคนที่อัปเกรดคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 0.5 อีเทอร์คูณ 82% เท่ากับ 0.14 อีเทอร์ต่อคนนะครับชั้นที่3คุณมี8คนถ้าเขาอัปเกรดหมดทุกคนคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 3.28 อีเทอร์เห็นไหมครับคุณจะมีรายได้มากขึ้น มากขึ้นตามเลเวลที่คุณอยู่นะครับมาดูกัน นะครับในเลเวลถัดไปก็คือเลเวลที่4นะครับคุณก็ใช้เงินที่คุณได้มานั่นแหละบางส่วนนะครับเอามา3อีเทอร์มาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวลที่4เพื่อรอรับรายได้จากชั้นที่4ของคุณเมื่อเขาอัปเกรดเป็นชั้นที่4เหมือนคุณ มาดูกันว่าคุณได้เท่าไหร่นะครับชั้นที่4จะมีจำนวนคนอยู่ที่16คนนะครับใน16คนเนี่ยทุกๆ1คนที่อัปเกรดคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 2.46 อีเทอร์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคูณ16คนเท่าเข้าไปคุณจะมีรายได้รวมทั้งหมดในชั้นที่4เท่ากับ 39.36 อีเทอร์ เอาไหมครับเริ่มเยอะแล้วใช่ไหม <laughs> เริ่มเป็นแสนแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูต่อชั้นที่5นะครับแน่นอนในชั้นที่5เนี่ยคุณก็ต้องอัปเกรดตัวเองโดยเอากำไรจากชั้นที่4นั่นแหละนะครับชั้นที่4คุณได้ไปเท่าไหร่ครับ 39.36 เฮ้ยแบ่งมาสัก10อีเทอร์ได้ไหมนะครับเอามาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวลที่5เพื่อจะรอรับรายได้จากชั้นที่5ของคุณเมื่อเขาอัปเกรดเป็นเลเวล5เหมือนคุณมาดูกันนะครับเมื่อทีมของคุณนะครับเลเวล5นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด32คนละนะครับใน32คนเนี่ยเมื่อเขาอัปเกรดนะครับคุณจะมีรายได้ 82% อยู่ที่ 0.82 อีเทอร์นะครับถ้าเขาอัปเกรดทุกคนคุณก็คูณ32เข้าไป เพราะฉะนั้นคุณจะมีรายได้อยู่ที่ 262.40 อีเทอร์ เอาไหมครับเห็นไหมครับรายได้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นนะถ้าคุณเป็นคนแนะนำเองแล้วมาอยู่ในชั้นที่5ของคุณเนี่ยเมื่อเขาอัปเกรดไปชั้นที่5คุณยังได้อีก 15% น่ะ เห็นไหม เห็นไหมดีไหม <laughs> นะครับอ่ะมาดูต่อในชั้นที่6เช่นกันครับในชั้นที่6คุณมีรายได้คุณมีกำไรจากชั้นที่5และ200ฝ่าอีเทอร์เห็นไหมครับคุณแบ่งมาสัก30อีเทอร์เท่านั้นเองมาอัปเกรดตัวเองให้เป็นชั้นที่6เพื่อรอรับรายได้จากชั้นที่6ของคุณที่เขาจะอัปเกรดตามคุณขึ้นมานะครับ เมื่อคนในชั้นที่6ของคุณเนี่ยนะครับทั้ง64คนนะครับ คนใดคนหนึ่งอัปเกรดคุณก็จะเกิดรายได้ทันทีไม่ต้องรอให้อัปเกรดพร้อมกันทั้งหมดนะครับทุกชั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาอัปเกรดทั้งหมดทีเดียวเลยนะครับไล่ๆกันมาเลย64คนเนี่ยคุณจะมีรายได้รวมนะครับจาก 82% เนี่ยอยู่ที่ 1,574.40 อีเทอร์ เห็นไหมครับแปลเป็นเงินไทยแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10กว่าล้าน เอาไหมครับ เอาไหมครับผมบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ สร้างทีม6เลเวล ให้คุณใช้เวลาประมาณไม่ถึงเดือนหรอก เฮ้ย1เดือนคุณได้เงิน10กว่าล้านนะผมถามจริงๆมีธุรกิจไหนให้คุณได้บ้าง นะครับนอกจาก Crowd นะครับแล้ว Crowd มันเป็นโอกาสดีเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ pre-launch ก็คือก่อนที่จะเปิดระบบอย่างเป็นทางการเนี่ยเขามีการให้คนเข้าไปทดสอบประเทศไทยโชคดีมากๆเลยนะครับที่ดึง Crowd เนี่ยมาให้คนไทยได้ทดสอบเพราะฉะนั้นคนไทยจะเป็นคนรุ่นแรกหรือที่เรียกว่าต้นสายของ Crowd เลย นะครับเมื่อเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็จะเน้นทางตลาดทางยุโรปอเมริกาให้คนทั้งโลกอ่ะมันมาอยู่ใต้พวกเราอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับคุณอย่าลืมว่าที่นี่มันใช้ระบบ1แตก2นะครับถ้าเขาไปสมัครเมื่อเขาเปิดอย่างเป็นทางการนะคนทั้งโลกเนี่ยไปสมัครเฮ้ยมันก็จะถูกเหวี่ยงลงมาข้างล่างไงใต้พวกเรา เห็นไหมครับรายได้มหาศาล เงินมหาศาลจะไหลกลับเข้ามาประเทศไทยครับ นะครับอ่ะมาดูต่อนะครับในชั้นที่7ถึงชั้นที่12เนี่ย นะครับคุณไม่ต้องทำทีมแล้วครับคุณใช้ องค์กรเดิมของคุณทีมเดิมของคุณเลเวล1ถึงเลเวล6นั่นแหละมาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวล7 8 9 10 11 12อย่างเช่น เลเวลที่1ชั้นที่1ของคุณนะครับ คุณก็ใช้เพียง15 อีเทอร์ มาอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวลที่7นะครับแน่นอนแหละเลเวลที่7ของคุณก็คือเลเวลที่1ก็คือชั้นที่1ของคุณถูกไหมครับชั้นที่1มีอยู่2คนนั้นคุณก็จะมีรายได้ในชั้นที่7เนี่ยอยู่ที่นะครับอยู่ที่ 24.6 อีเทอร์เห็นไหมครับ แน่นอนแล้วครับเมื่อทีมของคุณอัปเกรดนะ คุณก็จะได้ไป 82% นะครับและ 15% ถ้าคุณเป็นคนแนะนำเองเป็นคุณเป็นคนแนะนำตรงนะครับ แต่ผมบอกได้เลยนะครับชั้นที่7ถึงชั้นที่12เนี่ยมันจะไปเร็วมากเพราะทุกคนมีเงินอยู่ในกระเป๋าหมดแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นในชั้นที่8คุณก็ใช้เพียง35อีเทอร์เท่านั้นเองนะครับคุณได้มาตั้งเยอะแยะตั้ง10กว่าล้านน่ะให้คุณแบ่งมาแค่35อีเทอร์ได้ไหมได้อยู่แล้วแหละผมก็ต้องได้อยู่แล้วนะเพื่อที่จะรับรายได้มากกว่าถูกไหมครับ เมื่อคุณอยู่ชั้นที่8เนี่ยครับ ชั้นที่8นะครับก็คือ เลเวลที่8เนี่ยก็คือคนในชั้นที่2ของคุณนั่นแหละนะครับอัปเกรดเป็นเลเวลที่8เหมือนคุณคุณก็จะมีรายได้อยู่ที่ 114.8 อีเทอร์เห็นไหมครับครับ และนะครับมาดูชั้นที่12กันเลยนะครับในชั้นที่12ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับ คุณใช้เพียง100อีเทอร์อัปเกรดตัวเองให้เป็นชั้นที่12นะครับและเมื่อคนในชั้นที่6ของคุณนะครับอัปเกรดตัวเองให้เป็นเลเวล12เหมือนคุณคุณจะมีรายได้รวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 52,480 อีเทอร์ ฟังไม่ผิดครับ 52,480 อีเทอร์ นะครับ ถ้าเรารวมรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 12 เลเวลที่ 1 ถึงเลเวลที่ 12 เนี่ย เฮ้ยคุณจะมีรายได้สุทธินะที่หักการอัปเกรดไปแล้วเนี่ยนะครับถึง 7,194.81 ethereum ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ตกราวๆอยู่ที่ประมาณ500 กว่าล้านนะ เอาไหมครับภายใน 1 เดือน เห็นไหมครับสุดยอดเครื่องมือทำเงินแล้วครับตัวนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเมื่อคุณสร้าง Perfect ผังได้เนี่ยนะครับ Cloud จะ Copy ผังนะครับทีมของคุณนะฮะผังงานของคุณเนี่ยไปไว้ที่ Crowd BTC ก็คือเราก็จะไปเล่นอยู่ที่ bitcoin ได้ด้วยคุณสามารถไปสร้าง เม็ดเงินสร้างผลกำไรใน bitcoin ได้ด้วยเห็นไหมครับเพราะนั้น ในส่วน bitcoin แล้วก็รวมกับ Ethereum เนี่ยนะครับรวมกันคุณจะมีรายได้เป็นพันล้านเลย เห็นไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะจากเงินไม่ถึงพันแต่คุณสามารถสร้างรายได้ ถึงหลักพันล้าน นะครับเอาไหมครับแบบนี้นะครับใครไม่เอาผมเอานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฟังแผนแล้วก็รีบลงมือติดต่อผู้แนะนำท่านสมัครเถอะครับนะครับเงิน 1,000 บาท เก็บไว้ในกระเป๋ามันก็ไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับ ถ้ามันหายไปมันก็แค่ 1,000 บาทนะครับความเสี่ยงที่นี่เท่ากับ 0.1 อีเทอร์เท่านั้นก็คือไม่ถึงพันนั่นแหละนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ